สุนารี ราชสีมา เดินนุ่งสั้นที่ต่างประเทศ ทำฝรั่งมองจนเหลียวหลังกันทั้งถนน เปิดคลิปยืนยันความฮอต สุนารี ราชสีมา เดินนุ่งสั้นที่ต่างประเทศ งานนี้ทำฝรั่งมองจนเหลียวหลังกันทั้งถนนเลย ก่อนหน้านี้ทางด้านสุนารี ราชสีมา ประกาศข่าวร้าย เลิกสามีฝรั่งตาน้ำข้าว วอลเตอร์ เดลาฟ แล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปี โดยได้ประกาศข่าวหลังจากสูญเสียพี่สาวใหญ่ของบ้าน ล่าสุด สุนารี ราชสีมา ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า เพิ่งเสียสามีสุดที่รักไปได้ไม่นาน ถึงจะไม่ได้จากกันด้วยความตาย ยังมาเอาชีวิตพี่สาวเราไปอีกหรอ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆที่สุด ฉันไม่ได้เก่งทุกอย่างอย่างที่ทุกคนคิดนะ ทำไมโชคชะตาถึงใจร้ายกับฉันจังเลย และต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทางด้านสุนารี ราชสีมากลับมาโสด ก็ดูเหมือนว่าจะผอมสวยขึ้นกว่าเดิมมากๆ และตอนนี้สุนารีก็ได้พักใจอยู่ที่ต่างประเทศกับเพื่อนๆอีกด้วย ล่าสุดทางด้านสุนารี ราชสีมาได้ออกมาโพสต์คลิป Lake Parade Last Night โดยเป็นคลิปที่เจ้าตัวได้เดินเล่นอยู่บนท่าเรือทะเลสาบเจนีวา แถมงานนี้ต้องบอกเลยว่าในคลิปที่ทางด้านสุนารี ราชสีมาโพสต์ ได้โพสต์ลงเซ็กซี่ จนทำเอาฝรั่งมองกันเหลียวหลังทั้งถนนกันเลยทีเดียว